เป็นเรื่องของ วัยรุ่นคนหนึ่งแล้วกันที่มาอาศัยอยู่กับป้าที่ เป็นแม่ค้าขาย ข้าวอาหารตามสั่ง แต่คราวนี้เนี่ยก็คือตัวของ หย่อยเนี่ย ก็มีหน้าที่ที่จะต้องเดินไปส่งข้าวตามห้องต่างๆก็ไปส่งข้าวอยู่ห้องหนึ่งแต่ว่าเป็นห้องที่เขาสั่งร้านป้าประจำอะไรเงี้ย แล้วตัวหย่อยก็ มีความแอบปลื้มพี่สาวคนนี้ ก็คือแต่ละคนเนี่ยความต้องการมันต่างกันอยู่แล้ว ทุกคนมีสไตล์ที่ต่างกัน ต้องเอาความต่างเนี่ย มาจับอยู่ในหนังเรื่องเดียวกัน แต่โอเคนะคนที่มาทำเนี่ยคือรู้สึกว่าจะทำด้วยใจ คือแบบ เต็มที่ทุกคนช่วยกันคิดช่วยกันแบบว่า ตอนประชุมมาช่วยกันออกไอเดียช่วยกันอะไรเงี้ย